สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ เซลเอ็มพาชมรถเข้าใหม่ตอนนี้มาอยู่ที่สาขาเทพารักษ์สมุทรปราการค่ะ เซลเอ็มพาชม โตโยต้า Hilux Revo เป็นตัวหัวเดียวนะคะ ต่อตู้อลูมิเนียม ตู้แห้งนะคะ รถปี สองพันสิบแปด ค่ะ ริ้วรอยมีแก้มซ้ายนะคะ นิดหน่อย ฝากระโปรงขัดน่าจะออกนะคะเนี่ยไม่บุบนะคะ ประตูหน้าซ้ายค่ะ ริ้วรอยมีทั่วไป ด้านหลัง ไฟท้ายไม่แตกนะคะ ซ้ายขวาไม่แตก กระบะท้ายมีริ้วรอยนิดหน่อยค่ะ ไม่มีสนิมค่ะ ดูยางนะคะ เป็นของกู๊ดเยียร์ค่ะ สัปดาห์ที่ ห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ นี้เป็น J plus นะคะ กระจกไฟฟ้า ปี สองพันสิบแปด นะคะ จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ ห้า สปีดค่ะ เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสิบแปด กิโลเมตรค่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสิบแปด กิโลเมตรนะคะลูกค้าสนใจมาชมกันก่อนได้นะคะ มองหารถใช้งานแบบนี้ ฝาเดิมนะคะ ฝากระโปรงถอดทำสีนะคะ เพจเดิม คันหน้าเดิมนะคะ คานซับหน้าเดิมนะคะ มาค่ะ กับอีกคันนึงนะคะ รุ่นเดียวกันแบบเดียวกันเลยนะคะ ปี สองพันสิบเก้า เช่นเดียวกัน คันนี้เลขไมล์น้อยลงมาหน่อยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ค่ะ อันนี้มีท้ายนะคะ ฝั่งซ้ายบุบ ฝาปิดท้ายนะคะ ไฟสองฝั่งไม่แตกค่ะ เหมือนเดิม ไม่มีสนิมค่ะ ยางคันนี้เป็นสัปดาห์ที่ สามสิบสาม ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ขออภัยปี สองพันยี่สิบสาม ฝั่งขวาสวยงามนะคะ ตรงนี้นะคะ ประตูขวานิดหน่อย คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสาม กิโลเมตรค่ะ เกียร์ธรรมดาแบบ ห้า สปีดเช่นเดียวกันนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูหน้ากัน ฝาเดิมนะคะ ฝาถอดทำสี อ๋อไม่นะ โอ้ฝาสวยงาม สวยงาม หน้าเดิม เพจเดิม ราคานะคะ ออกภายในสัปดาห์หน้าค่ะ ลูกค้ามองหารถใช้งานแบบนี้นะคะ ถ้าเราเรียกเรียกตู้ ตู้แห้งตู้คาโก้นะ เพราะว่าเขามี มีท้าย สามารถเราเราถอดตู้ได้นะคะ เพราะข้างในเขาแค่ตีตู้ต่อเสริมมาแบบนี้นะคะมาดูรถกันก่อนนะคะ วันนี้เซลเอ็มวิ่งสองที่เลย ที่บางนาแล้วก็มาตอนเย็นตอนนี้นะคะ ประมาณห้าโมงกว่า อันนี้ที่สาขาเทพารักษ์สักครู่นะคะ ติดติด เพราะอยากให้ดูตุ๊กข้างในกันโอเค ข้างในกัน โอเคค่ะ ขออภัยค่ะ เซลเอ็มเปิด ตู้สักครู่นะคะ ขออภัย โอเคค่ะ กล้องอาจจะพลิกไปนิดนึง อ่า ด้านในถอดได้นะ เรามี มี liner นะคะ เอาอลูมิเนียมนี่ออกได้นะคะ ลูกค้าสนใจก็มาชมกันก่อนนะคะ มีที่สองคันที่สาขาเทพารักษ์นะคะ โอเคค่ะ คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกับอีกคันหนึ่งเลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันนะคะ ที่ RDD Car Center สาขาเทพารักษ์สมุทรปราการค่ะ ถ้าเซลเอ็มเดาราคานะ เอาจริง ปี สองพันสิบแปด เนี่ย ตัว J พัดนะคะ ราคานะเซลเอ็มว่าน่าจะ ประมาณไม่ข้าม สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ อันนี้เดานะ เซลเอ็มเดานะคะ อาจจะแบบไม่ข้ามอะ สอง สองหกเก้า สองห้าเก้า นะคะ ปี สองพันสิบแปด หากลูกค้าสนใจมาชมรถมาดูกันก่อนได้ค่ะ แต่ถ้าราคาได้แล้วเซลเอ็มแจ้งใต้โพสต์อีกครั้งนะคะ วันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ